สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วน เอฟ ซี ครับล่าสุดนะครับ เอฟ ซี ครับใหม่ชลวันนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับคำเบิกความ ใน อี พี สองนะครับนะ คำเบิกความหลุดอีกแล้วสิครับนะเดี๋ยวเราจะไปอ่าน คำเบิกความกันนะครับนะ ในหัวข้อที่บอกว่ารูปที่หนึ่ง และรูปที่สองเป็นคำเบิกความของดำในชั้นต้นระบุ นะครับ ไปเราเข้าเรื่องกันครับ รูปที่หนึ่งรูปที่สองนะครับเป็นคำเบิกความของดำในชั้นต้นระบุชัดว่าครอบครัวแบ่งออกเป็นสองฝ่ายจากกรณี เครื่องสับมะพร้าวโดยแบ่งเป็นอ่า แบ่งเป็นเป็นอ่า <coughs> พ่อหนุ่มรถไถนะครับดำ นะครับ แล้วก็แม่นางเอกพ่อพระเอกนะครับอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ และพี่น้องคนอื่นกับตายายนะครับอยู่อีกกลุ่มหนึ่ง มีความบาดหมางกันมาประมาณหนึ่งปีก่อนเกิดเหตุทำให้ทั้งสองฝ่ายไม่มีการพูดคุยกันและบรรยายเรื่องตา ตา นิ้วขาด แต่ในคำพิพากษาอุทธรณ์รูปที่สามกลับระบุว่าในฟาร์ม ได้ฟาร์มจากโจทก์รูปที่หนึ่งเบิกความว่าประมาณปีหกสองครอบครัวของโจทก์กับร่วมกับทั้งสองครอบครัวจำเลย นะครับทั้งสองไม่พอใจกันเรื่องเครื่องสับมะพร้าว ที่ใช้ในการประกอบอาชีพนี่ครับ อ้างว่าครอบครัวนางกับพระเอก ไม่พอใจกันครับเรื่องเครื่องบดมะพร้าว นะครับที่ใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงด้วงจึงน่าเชื่อว่าอาจเป็นสาเหตุ การหนึ่งที่จำเลยที่หนึ่งพาผู้ตุยนะครับไปทอดทิ้งไว้ที่เชิงเขาภูเหล็กแก๊ป เนื่องจากต้องการแกล้งครอบครัวจำเลยทั้งสองก็เป็นไปได้ ประเด็นนี้เราไม่เห็นด้วยกับดุลพินิจของศาลอุทธรณ์เพราะความหมายถ้อยคำของดำไม่ได้หมายความไว้ ไว้เช่นคำพิพากษา กล่าวคือ ดำเบิกความว่าเมื่อปีหกสองนะครับ ดำแม่นางเอกนะครับแล้วก็ กระต่วยก็กระลอกนะครับได้ตกลงกันจะเลี้ยงด้วงและหนูนา นายกระลอกมีเครื่องสับมะพร้าวอยู่แล้วหนึ่งเครื่องแต่พ่อพระเอกต้องการจะซื้อเพิ่มอีกหนึ่งเครื่องดำไม่เห็นด้วยดำจึงพยายามแยกตัวออกมาจากกลุ่มดังกล่าวแต่พ่อพระเอกได้พยายามขอให้ดำสั่งเครื่องมะพร้าวให้หนึ่งเครื่อง ดำจึงสั่งให้และมีเครื่องสับมะพร้าว เครื่องใหม่มาตายายนะครับกระต่วยกระรอกไม่พอใจดำโดยบอกว่าเครื่องสับมะพร้าวมีอยู่แล้วจะเอามาแข่งกันทำไม ครอบครัวดำกับครอบครัวจำเลยทั้งสองจึงไม่พอใจและแยกตัวออกมาจากครอบครัวใหญ่ หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกันกับ ตายายกระต่วยกระรอก ประโยคที่ว่าครอบครัวของข้าพเจ้า และครอบครัวของจำเลยทั้งสองจึงไม่พอใจกันในเรื่องเครื่องสับมะพร้าวจึงเป็นการตีความหมายที่ผิด ผิดพลาดและคลาดเคลื่อน นะครับเพราะบริบทแห่งคำเบิกความนี้คำว่าไม่พอใจและมีต่อท้ายว่าและแยกตัวออกจากครอบครัวใหญ่หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้คุยกับ ตานะครับแล้วก็ยายนะครับแล้วก็กระต่วยแล้วก็กระรอกนั้น หมายความว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่องเครื่องสับมะพร้าวเป็นความขัดแย้งของจำเลยที่หนึ่งกับครอบครัวใหญ่ คือตายายนะครับกระต่วยแล้วก็กระรอก แม้กระทั่งตัวโจทก์ร่วมที่หนึ่งเองก็ไม่พอใจครอบครัวใหญ่ไม่ใช่ความขัดแย้งของโจทก์ร่วมทั้งสองกับจำเลยทั้งสองแต่อย่างใด อันซึ่งนำมาเป็นเหตุให้ศาลอุทธรณ์ จะเอาประเด็นนี้มาลงเป็นมูลเหตุจูงใจในการที่จำเลยที่หนึ่ง ว่ามีเจตนากลั่นแกล้งโจทก์ร่วมทั้งสองโดย การแอบไปลักพาตัวลูกสาวคนเล็กไปซุกซ่อนและทอดทิ้งไว้จนตุย เพื่อเป็นการแก้แค้นนั้นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนดังนั้นในประเด็นนี้ฝ่ายทั้งฝ่ายจำเลย จึงต้องโต้แย้งคำพิพากษาอุทธรณ์โดยการยื่นฎีกาให้ศาลฎีกาพิจารณาในประเด็นนี้ว่าศาลอุทธรณ์อาจจะตีความหรือตัดสินไม่ถูกต้องตามข้อเท็จจริงที่ได้ว่า กล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นโอ้โห เอฟ ซี ครับนี่ครับ คำเบิกความหลุด เอฟ ซี ครับผม นะครับ อืม นี่ครับ ตามความเห็นของนายแพทย์จุดๆซึ่งเป็นผู้ชันสูตรพลิกร่างผู้ตุยด้วยการ ผ่าร่างผู้ตุยเป็นครั้งแรก ส่วนมูลเหตุจูงใจในการกระทำความผิดนั้นคดี ได้ความจากโจทก์ร่วมที่หนึ่งเบิกความว่า เมื่อประมาณปี สองห้าหกสอง ครอบครัวของโจทก์ร่วมทั้งสองกับครอบครัวของจำเลยทั้งสองไม่พอใจกัน เรื่องเครื่องบดมะพร้าวเครื่องสับมะพร้าวที่ใช้ในการประกอบอาชีพเลี้ยงด้วง จึงน่าจะเชื่อว่าอาจจะเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่จำเลยหนึ่ง พาผู้ตุยไปทอดทิ้งไว้ที่เชิงภูเหล็กแก๊ปเนื่องจากต้องการกลั่นแกล้ง ครอบครัวของโจทก์ร่วมทั้งสองก็เป็นได้ แม้จำเลยที่หนึ่งจะไม่มีเจตนานะครับทำ ผู้ตุยโดยประสงค์ต่อต่อผล โอ้โหเป็นไงครับพี่ครับ เป็นไงครับ เป็นยังไงครับ นี่คือ โป๊ะแตก โป๊ะแตกไหมครับพี่ครับคำเบิกความเนี่ยหลุดออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่านท่อนนี้ท่อนนะครับพี่ครับ อืม อ่ะ อ่ะ จนทั้งเดือนมีนาคมสองห้าสามขณะที่ อ่าตานะครับอยู่ในที่นา เกิดเหตุจาก เหตุการณ์วัวหลุดวิ่งหนี ตาพยายามจับเชือกมัดวัวเข้ากับเสา แต่เชือกรัดนิ้วของตา กับเสาในขณะที่วัวพยายามวิ่ง เป็นเพราะให้นิ้วของตาขาดทั้งสามนิ้ว ขณะนั้นข้าซื้อก๋วยเตี๋ยว เข้าไปให้ยายที่บ้านจึงพบตากับ ในสภาพเห็นบาดเจ็บอยู่ ข้าให้นายกระลอก นะครับ พาตาไปส่งโรงพยาบาล และข้าเป็นผู้ดูแล ในการ เรียกเงินประกันอุบัติเหตุจาก ให้ตา ตาจึงบอก แก่ข้าว่าจะนำเงินประกันนี้ให้ข้า และกระรอก ภายหลังตาออกจากโรงพยาบาล ข้าและโจทก์ร่วมที่สองได้เข้าไปดูแล ช่วยงานที่บ้านเป็นเหตุให้ความสัมพันธ์ของครอบครัวข้า และตากับยายดีขึ้นเรื่อยๆโอ้โหเป็นไงครับ โอ้โหโป๊ะแตกนะครับนี่ครับสิ่งที่จระเข้นะครับ นะครับไม่เห็นด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับประเด็นนี้ทางฝ่ายจำเลยจึงต้องโต้แย้ง คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ โดยการยื่นฎีกา ให้ศาลฎีกาพิจารณา ในประเด็นนี้ว่าศาลอุทธรณ์อาจตีความหรือตัดสินไม่ถูกต้องตามข้อจริงที่ได้ว่า กล่าวมาแล้วท่านโอ้โหสิครับนี่ครับประโยคนี้นะสิครับ ประโยคที่ว่าครอบครัวข้าพเจ้าและครอบครัวของจำเลยสองฝ่ายจึงไม่พอใจกัน ในเรื่องเครื่องสับเผาจึงเป็นการตีความหมายผิดพลาดและคลาดเคลื่อนเพราะบริบทแห่งคำเบิกความนี้คำว่าไม่พอใจและมีต่อท้ายว่า และแยกตัวออกมาจากครอบครัวใหญ่หลังจากนั้น ก็ไม่ค่อยได้คุยกับตายาย นะครับกระตุ้ยครับกระลอกนั้นหมายความว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเรื่องเครื่องสับเผาเป็นความขัดแย้งของจำเลยที่หนึ่งกับครอบครัวใหญ่ตายายนะครับกระตุ้ยนะครับกระลอก แม้กระทั่งตัวโจทก์ร่วมที่หนึ่งเองก็ไม่พอใจครอบครัวใหญ่ไม่ใช่ความขัดแย้งของโจทก์ร่วมทั้งสองกับจำเลยทั้งสองแต่อย่างใดอันนี้อันซึ่งนำเป็นเหตุให้ศาลอุทธรณ์เอาประเด็นนี้มาลงเป็นมูลเหตุจูงใจ ในการกระทำในการที่จำเลยที่หนึ่งว่ามีเจตนากลั่นแกล้งโจทก์ร่วมทั้งสอง โดยการแอบไปลักพาตัวลูกสาวคนเล็กไปซุกซ่อนและทอดทิ้งไว้จนตุยเพื่อเป็นการแก้แค้นนั้นเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนจบการรายงานข่าวชัดเจนครับ